สามร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรค่ะ คณะพระธุดงค์ธรรมชัยกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูปเริ่มออกเดินธุดงค์โดยเริ่มที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อฟื้นฟูจิตใจผู้ประสบภัยน้ำท่วม ขจัดปัดเป่า ภัยและสร้างบุญใหญ่ให้แผ่นดิน เพื่อต้อนรับพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามดำริของพระเทพยานมหามุนี หรือหลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ร่วมกับ ยี่สิบห้า องค์กรภาคี โดยคณะพระธุดงค์ได้สวดมนต์เจริญจิตภาวนาและอธิษฐานแผ่เมตตาในเขตพื้นที่ประสบอุทกภัย หก จังหวัด ได้แก่ปทุมธานี อยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร รวมระยะทาง สามร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร โดยมหาอุทกภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานั้นได้ทำความเสียหายเดือดร้อนกับพี่น้องชาวไทยอย่างมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการขจัดปัดเป่าภัยพิบัติ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค และสัพภัย ให้หมดไปตามวิถีแห่งพุทธศาสนา คณะพระธุดงค์ธรรมชัย ซึ่งล้วนเป็นพระนักปฏิบัติธรรม
ประสบภัยน้ำท่วม คณะสงฆ์ก็จะเดินธุดงค์เพื่อที่จะได้ทำ
จึงได้ตั้งใจเดินธุดงค์ธรรมชัยตามแบบอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เจริญสมาธิ
เพื่อฟื้นฟูจิตใจชาวไทยที่ประสบภัยน้ำท่วม
แล้วก็แผ่เมตตา เพื่อให้บ้านเมือง ร่มเย็น
และสร้างสิริมงคลให้แผ่นดินไทย
ชาวบ้านเนี่ยมาต้อนรับก็จะได้เกิดบุญกุศล เป็นการฟื้นฟูเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย
สำหรับเส้นทางเดินธุดงค์จะเริ่มเดินธุดงค์ในวันนี้เป็นวันแรกจากวัดพระธรรมกาย และเดินธุดงค์ไปยังจังหวัดต่างๆจนถึงวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
แล้วก็นั่งลงด้วยนะครับ
พักสักครู่ค่ะ หลังจากนั้น